หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่หลุยจันทสาโร เป็นบุตรของคุณพ่อคำฝอย วรบุตร ลูกชายเจ้าเมืองแก่นท้าว แขวงชัยบุรี ประเทศลาว และเจ้าแม่นางกวย สุวรรณภา วรบุตรธิดาของผู้มีอันจะกินเขตเมืองเลย ท่านถือกำเนิดเมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ได้ชื่อว่าวอ เมื่อเข้าโรงเรียน ท่านมีนิสัยช่างซัก ช่างเจรจา ท่านมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนวัดศรีสะอาด จนจบชั้นประถมปีที่สามซึ่งขณะนั้น ถือเป็นการศึกษาชั้นสูง สำหรับเมืองชายแดน ต่อมาท่านได้ทำงานเป็นเสมียนกับพี่เขยที่เป็นสมุหบัญชีสรรพากร อำเภอเชียงคาน และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ได้ย้ายไปทำงานที่อำเภอแซงบาดาล หรือทวัดบุรี และที่ห้องอัยการภาค จังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยการอุปถัมภ์ของอัยการภาคร้อยเอ็ด ขณะที่อยู่ที่เชียงคาน ด้วยวัยหนุ่มคะนอง มีการติดต่อกับฝรั่งฝั่งลาว ท่านจึงรู้จักวิธีผสมสุราอย่างฝรั่งเศส และศึกษาศาสนาคริสต์อยู่ห้าปี จนคุณพระเชียงคานลุงของท่านเรียกท่านว่าเซนหลุย หรือหลุย ท่านยังถูกเรียกชื่อว่าหลุยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ชีวิตราชการของท่านไม่ค่อยราบรื่นนัก ท่านจึงรู้สึกอึดอัดใจในชีวิตคารวาสอย่างยิ่ง ประกอบกับรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต้องคลุกคลีอยู่กับการจัดอาหารในงานเลี้ยงที่ต้องมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คิดอยากบวชเพื่อแผ่บุญกุศลไปให้สรรพสัตว์ที่ตายไปแล้ว ท่านจึงตัดสินใจลาออกจากชีวิตราชการเพื่อเข้าสู่พิธีอุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ณ อำเภอแซงบาดาล จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีอัยการภาคเป็นเจ้าภาพบวชให้ ระหว่างพรรษาแรกที่ทวัชบุรี ท่านได้พยายามศึกษาพระธรรมวินัย ทั้งปริยัติธรรมและปฏิบัติ ครั้งถึงคราวออกพรรษา ท่านได้ลาพระอุปัชฌาย์ไปเข้าร่วมการคัดเลือกเกณฑ์ทหารที่จังหวัดเลย และได้เดินทางไปนมัสการพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม ระหว่างทางได้พบพระธุดงค์กรรมฐานรูปหนึ่ง มาจากอำเภอโพนทอง รู้สึกถูกอัธยาศัยซึ่งกันและกัน ท่านได้ร่วมถวายภาวนาเป็นพุทธบูชาณลานพระธาตุพนมตลอดคืน บังเกิดความอัศจรรย์กายละหุตา จิตละหุตา ก็คือกายเบา จิตเบา จึงตั้งสัจจาอธิษฐานว่า จะบวชกรรมฐานตลอดชีวิต ระหว่างทางสู่จังหวัดเลย เมื่อมาถึงบ้านหนองวัวซอ ท่านได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์บุญปัญญาวโร รู้สึกเลื่อมใสมาก จึงขอถวายตัวเป็นศิษย์ พระอาจารย์ได้แนะนำให้ขอยติเป็นธรรมยุตที่จังหวัดเลย หลังจากเกณฑ์ทหารแล้ว ท่านจึงได้ขอยติจตุถกรรมใหม่ เป็นพระธรรมยุตที่วัดศรีสะอาด อำเภอเมือง จังหวัดเลย ต่อมาท่านได้กลับมาอยู่กับพระอาจารย์บุญที่วัดหนองวัวซอ และติดตามไปวัดพระพุทธบาทบัวบก ซึ่งณที่นี้เองท่านได้พบกับ พระอาจารย์เสา กันตสีโล และอยู่ปฏิบัติรับฟังโอวาทจากพระอาจารย์เสา โดยมีพระอาจารย์บุญเป็นพระพี่เลี้ยง จากนั้นก็ได้ไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต มหาเถระที่ท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้อยู่อบรมรับฟังโอวาทและฝึกปฏิบัติกับพระอาจารย์มั่น จวบจนเข้าพรรษา จึงกลับมาจำพรรษาต่อกับพระอาจารย์เสาที่วัดพระพุทธบาทบัวบก ในพรรษานี้ท่านได้ภาวนาจนจิตรวมแล้วเกิดอาการสะดุ้ง พระอาจารย์บุญจึงให้ยติจตุถกรรมใหม่ที่วัดโพธิสมภร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ จูม พันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระอาจารย์บุญ ปัญญาวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านจึงได้บวชถึงสามครั้ง คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบหก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พรรษาที่หนึ่งถึงหก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านจำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จำพรรษาณวัดพระบาทบัวบก อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จำพรรษาณวัดป่าหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมีชื่อว่าวัดปัญญานุสรณ์ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ มรณภาพ ซึ่งในปีนี้ ท่านได้จำพรรษาอยู่ร่วมกับ หลวงปู่ขาวอนาลโย และหลวงปู่ชอบฐานสโม พรรษาที่เจ็ดถึงพรรษาที่แปดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านจำพรรษาที่วัดป่าบ้างเหล่างา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันคือวัดป่าวิเวกธรรม ร่วมกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญพโล พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระอาจารย์ชอบ ฐานสโม และหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ร่วมกับคณะไปส่งสตรีกรรมฐานที่นครราชสีมา และร่วมสร้างวัดป่าสาลวัน และได้จำพรรษาที่วัดป่าศรัทธา ร่วมกับพระอาจารย์มหาปิ่น พระอาจารย์ภูมิจิตตธรรมโม พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์คำดีปภาโส พรรษาที่เก้าถึงพรรษาที่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านได้ร่วมเดินธุดงค์กับพระอาจารย์เสา และได้วิชาม้างกายจากท่านอาจารย์ ในปีนี้ท่านได้จำพรรษาณถ้ำบ้านโพนงาม หนองสะไน ตำบลผักคำพู อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร พรรษาที่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นปีที่สร้างวัดป่าหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร หรือ วัดภูริทัตตทิลาวาส และท่านได้ออกอุบายให้ชาวบ้านอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ฟั่นมาจำพรรษาที่นี่นานถึงห้าปี พรรษาที่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อยู่จำพรรษากับพระอาจารย์เสา ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พรรษาที่สิบสาม ถึงพรรษาที่สิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กลับมาสู่แผ่นดินถิ่นกำเนิด จำพรรษาณป่าช้าหนองหลางฝาง ถ้ำผาปู่และถ้ำผาบิ้ง จังหวัดเลย พรรษาที่สิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ธุดงค์แสวงหาที่ว่าง ปฏิบัติธรรมในเขตป่าดงเถื่อนถ้ำ จังหวัดเลย จำพรรษาณถ้ำผาปู่ และพักเจริญธรรมบ้านหนองบง พรรษาที่สิบหก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เกิดอัศจรรย์ในดวงจิต จำพรรษาณโพนสว่าง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ได้โสรสสงฆ์อมฤตธรรม ครั้นออกพรรษาได้ไปนมัสการหลวงปู่มั่น ที่วัดป่าโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี พรรษาที่สิบเจ็ด ถึงพรรษาที่สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ร่วมอยู่ในรัศมีบารมีบูรพาจารย์ ขณะที่หลวงปู่มั่น จำพรรษาที่โนนนิเวศ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จำพรรษาที่บ้านอุ่นโคก และป่าใกล้วัด ป่าบ้านนามน จังหวัดสกลนคร พรรษาที่ยี่สิบ ถึงพรรษาที่ยี่สิบห้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทำหน้าที่เปรียบได้ดังนายทวารบาล แห่งบ้านหนองผือ จำพรรษาณบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จำพรรษาณบ้านอุ่นดง จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จำพรรษาณบ้านโคกมะนาว จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบสอง จำพรรษาณบ้านห้วยป่น ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม สกลนคร ขณะที่หลวงปู่มั่น จำพรรษาช่วงปลายชีวิต ณ วัดป่าหนองผือ ท่านยังอยู่พรรษากับบุรพาจารย์ใหญ่ ในช่วงนี้ พรรษาที่ ยี่สิบหก ถึงพรรษาที่ สามสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังจากประทีปแก้วของพระกรรมฐานได้ดับลง ณ วัดป่าสุทธาวาส เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้ถวายเพลิงในต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้น ท่านได้ออกธุดงค์เรื่อยไป จำพรรษาที่วัดศรีพนมมาศ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จำพรรษาณถ้ำพระนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จำพรรษาณวัดป่าเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น กับเจ้าคุณอริยคณาทาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จำพรรษาณวัดดอนเลยหลง อำเภอเมือง จังหวัดเลย และถ้ำผาปู่ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จำพรรษาณบ้านไร่ม่วง วัดป่าอัมพวันกับหลวงปู่ชา ผู้เคยร่วมธุดงค์กันหลายครั้ง และในปีนี้ได้มาที่ท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จำพรรษาณสวนพ่อหนูจันทร์ บ้านฝากเลย จังหวัดเลย พรรษาที่ สามสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อยู่บ้านกกกอก ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ปัจจุบันคือวัดปริตะบรรพต และผจญพญานาคที่ภูบักบิด พรรษาที่ สามสิบสาม ถึงพรรษาที่ สามสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จำพรรษาร่วมกับหลวงปู่ขาวอนาลโย ณ วัดป่าแก้วชุมพล สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหนึ่ง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ร่วมจำพรรษาและร่วมสร้างวัดถ้ำกลองเพลกับหลวงปู่ขาว พรรษาที่ สามสิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จำพรรษาณถ้ำมโหฬาร ตำบลหนองหิน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย และในเขตป่าเขาถ้ำเถื่อน ในเขตจังหวัดเลย พรรษาที่ สามสิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จำพรรษาณถ้ำแก้งยาว บ้านโคกแฝก ตำบลผาน้อย อำเภอสะพุง จังหวัดเลย ในปีนี้ได้พบงูใหญ่มาอยู่ใต้แคร่ พรรษาที่ สามสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จำพรรษาที่เขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น พรรษาที่ สามสิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้อุบายธรรม เนื่องจากการจำพรรษากับหลวงปู่ขาว อนาลโย ณ ถ้ำกองเพลน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู พรรษาที่ สี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด จำพรรษาที่บ้านกกกอก ตำบลหนองงิ้ว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พรรษาที่ สี่สิบเอ็ด ถึงพรรษาที่ สี่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เสวยสุขจำพรรษา ณ ถ้ำผาบิ้ง บ้านนาแก ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พรรษาที่ สี่สิบสาม ถึงพรรษาที่ สี่สิบแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จำพรรษาณถ้ำผาบิ้ง สร้างวัดผาบิ้ง และเริ่มรับนิมนต์ โปรดพุทธชนภาคอื่นๆ ขณะที่มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว พรรษาที่ สี่สิบเก้า ถึงพรรษาที่ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กลับไปบูรณะบ้านหนองผือ และถ้ำเจ้าผู้ฆ่า อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พรรษาที่ ห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จำพรรษาสวนบ้านอ่าง อำเภอบะขาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อโปรดชาวภาคตะวันออก พรรษาที่ห้าสิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดินทางไปโปรดชาวภาคใต้และจำพรรษาณวัดกุมพีบรรพตนิคมควนกาหลง จังหวัดสตูล วัดควนเจดี จังหวัดสงขลา พรรษาที่ห้าสิบสามถึงพรรษาที่ห้าสิบเจ็ด โปรดปลายสายธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จำพรรษาที่สวนปทุมธานี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำพรรษาที่วัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จำพรรษาที่โรงนายาแดง คลองสิบหก อำเภอองครักษ์ นครนายก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จำพรรษาที่วัดอโศการาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำพรรษาณที่พักสงฆ์ บ้านคุณประเสริฐ โพวิเชียร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พรรษาที่ห้าสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พิจารณาธาตุขันธ์จะแตกดับ จำพรรษาณถ้ำเจ้าผู้ข้า อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร พรรษาที่ห้าสิบเก้าถึงหกสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นช่วงแสงตะวันลำสุดท้ายของชีวิต ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านจำพรรษาที่วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือภูทอก กิ่งอำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จำพรรษาที่พักสงฆ์ กิโลเมตร ยี่สิบเจ็ด ดอนเมือง กรุงเทพมหานคร กับที่พักสงฆ์เย็นสุดใจ อำเภอท่าหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านเป็นผู้ที่ละเอียดละออมาก เป็นนักจดบันทึก มีบันทึกหลายสิบเล่มเกี่ยวกับหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นประโยชน์มากต่อการค้นคว้าศึกษาสำหรับสาธุชนรุ่นหลัง รวมทั้งธรรมโอวาทของท่านเองด้วย ธรรมเทศนาของหลวงปู่มีมากมายหลายร้อยหลายพันกัน เพราะท่านได้เทศโปรดญาติโยมลูกศิษย์มากกว่าครึ่งศตวรรษ และกระทำเรื่อยมาจนกระทั่งคืนสุดท้าย ก่อนที่จะมรณภาพเพียงหนึ่งชั่วโมง ท่านก็ยังอบรมสั่งสอนลูกศิษย์อยู่ ท่านได้กล่าวถึงความสำคัญของการรักษาศีลโดยเฉพาะในวันอาทิตย์ ท่านจะเน้นให้บรรดาศิษย์รักษาเพิ่มจากศีลห้าเป็นศีลแปด ท่านได้อธิบายอานิสงส์ของศีลให้ฟังว่า ศีลห้านี้ พระพุทธเจ้าท่านมีเมตตาต่อผู้ครองเรือน ผู้รักษาศีลห้าย่อมสำเร็จโสดาบันได้ สำหรับศีลแปดย่อมช่วยให้สามารถสำเร็จถึงอนาคามีได้ พระธรรมเทศนาของท่านจะย้ำเสมอ เรื่องการบริจาคทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา ท่านมักจะเน้นเรื่องศีลอยู่เสมอ เพราะศีลแปลว่าความปกติ เป็นการรักษาใจให้ปกติ อันเป็นบาทเบื้องต้นของการภาวนา การรักษาศีลได้บริสุทธิ์ การภาวนาก็จะก้าวหน้ารวดเร็ว ผู้มีศีลย่อมต้องมีจิตใจผ่องใส เป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย ในสังคมที่อยู่ร่วมกันนี้ ถ้าทุกคนรักษาศีลห้า บ้านเมืองก็จะสงบราบรื่น ปราศจากขโมย ไม่มีการฆ่าฟันกัน อานุภาพแห่งศีล ย่อมรักษาตัวผู้รักษาศีล และสังคมโดยรอบได้ หลังจากได้ฟอกจิตด้วยการรักษาศีลแล้ว การบำเพ็ญทานก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตใจโน้มน้าวตัดความตระหนี่ให้มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงกัน ส่วนเรื่องจิตภาวนานั้น ท่านจะเน้นว่ามีอานิสงส์มาก ท่านกล่าวเสมอว่ากิเลสมีร้อยแปดประตู แต่พุทโธมีประตูเดียว เพราะฉะนั้นให้ฝึกหัดปฏิบัติให้คุ้นเคย วาระที่เราจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ดังนั้นจงเพียรฝึกจิตให้คุ้นไว้กับพุทโธ ท่านละเอียดพิถีพิถันมากในทุกเรื่อง ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านรำพึงระหว่างที่พักอยู่ ณ ที่พักสงฆ์ กม ยี่สิบเจ็ด ดอนเมือง กรุงเทพมหานคร มีความว่า แก่ชรามานานเท่าไหร่ พึงภาวนาให้คุ้นเคยกับความตาย เพราะจะต้องตายอยู่แล้ว เตรียมตัวไว้ก่อนตาย รอรถ รอเรือ ที่จะต้องขึ้นไปสวรรค์พระนิพพาน หูยิ่งหนวกหนักเข้าทุกวัน ตายิ่งไม่เห็นหน ตีนเท้าอ่อนเพลีย หันไปหาความตายเสมอไป ถือภาวนาในไตรลักษณ์ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา มีเกิดแล้วย่อมมีตาย เพราะโลกไม่เที่ยงอยู่แล้ว แปรปรวนไปต่างๆ สังขารเราบอกเช่นนั้น เพียงแต่พระนิพพานอย่างเดียว เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่ยังคงเดินจงกรมตามปกติ หลังจากนั้นได้เรียกพระเณรมาขอนิสัยใหม่ แล้วท่านก็ได้อบรมธรรมะ โดยให้พระเณรภาวนาดูจิตตนเอง ภาวนาให้จิตสงบ ท่านปรารภถึงความตาย จนกระทั่งเวลา สิบสามนาฬิกา ท่านเรียกพระอุปถากขึ้นไปพบ และปรารภให้ฟังว่า รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ลมตีขึ้นเบื้องบน แล้วบอกให้ช่วยนวดขา ครั้นเวลาผ่านไปถึง สิบหกนาฬิกา อาการกำเริบหนัก ท่านหายใจไม่ออก พระอาจารย์อุทัยสิริธโร และบรรดาลูกศิษย์ จึงขอนิมนต์ท่านไปโรงพยาบาล แต่ท่านบอกว่า หมอก็ช่วยไม่ได้ ขอตายที่หัวหิน ไม่ยอมเข้ากรุงเทพ เพราะสถานที่ไม่สงบ จะทำให้เข้าจิตไม่ทัน ลูกศิษย์จึงไปตามแพทย์มาดูอาการ และวินิจฉัยว่า เป็นอาการของโรคหัวใจ และอาหารไม่ย่อย ตรงตามที่ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ไว้ก่อนที่หมอจะมา